ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ออกหาต่อนกเหมือนเดิมนะครับผม มาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับผม ก็ นำ นกต่อตัวหลักนะครับเจ้ามีโชคนะครับแล้วก็นกฝึกเจ้ามีตังนะครับผม เอามา2ต่อนะครับ ก็หมายวันนี้เป็น ไร่สับปะรด ไร่มันนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นภูเขาเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งถึงหมายนะครับ พอมาถึงก็ได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ ก็ จะใส่ดู สัก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับรอดูว่าจะมีเสียงนกป่าเข้า มาร่วมหรือเปล่านะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็นนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผมเลยเอานกลงนะครับนกป่าก็เข้าร่วมดีนะครับ ก็สรุปวันนี้ได้1แต้มนะครับ จะมีโชคนะครับ จัดให้1แต้มนะครับผม ก็นกฝึกนะครับมีนกป่าเข้าร่วมนะครับ เสียงนก เจ้ามีตังนะครับคู2-3ยกตอนแรกผมนึกว่าจะ นกป่าเหยียบแล้วนะครับไม่ใช่นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับผม เสียดายมากนะครับ ก็เอาไว้ติดตาม ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ เจอกันคลิปต่อไปครับผม